เอาละครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ ETHChannel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Watch Dogs นะครับผม ก็หลังจาก part ที่แล้วนะครับที่คาร่าได้ตามหาต้นเสียงที่มันโทรมาข่มขู่ญาติเราได้แล้วครับ ซึ่งอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งครับ แล้วคาร่าก็บอกว่าให้ระวังตัวเพราะว่าน่าจะเป็นกับดักครับ มันน่าจะอยากให้เอเดนไปหาตัวมัน เอเดนก็เลยบอกว่าจะไม่ทำให้มันผิดหวังครับ ก็คือเราจะไปตามหาตัวมันครับ ก็เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ภารกิจหลักอยู่ตรงนี้นะครับผม Thanks for the tip โอเค อ่ามีมอไซค์คันหนึ่งพอดีครับ เราไปเลยครับ โอเคฮะ ก็ ตอนนี้เป็นตอนกลางคืน อุ๊ย หืม เลยว่าชนเสาไฟแค่นี้ แม่ ที่ชนรถแล้วไม่เป็นไร โอเคครับ ก็รอสักครู่นะฮะ แค่ สี่ร้อย เมตรเองครับ นี่จะถึงแล้วฮะ นี่ครับ ซิกแซก ซิกแซก ฟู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 ไงล่ะ ไงล่ะ เอ๊ะ แมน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  ฟืบ ถึงแล้วฮะ เราก็ลงรถไปเลยนะครับผม อ่า กดตัว E Start Mission โอเค ชื่อ Thanks for the tip เป็น Act หนึ่งอยู่นะครับ
So this guy threatens my family and wants to meet. He knew exactly how to get my attention. Fine, I'll take the bait.
อืม โอเค ถึงแล้ว เอเดนบอกว่าเดี๋ยวฉันจะกินเหยื่อเอง เพราะว่าไอ้พวกนั้นมันล่อเอเดนมา เอเดนก็ไม่กลัวนะครับผม ก็มึงล่อกูก็มา เงี้ย ไปครับ มีของอะไรให้เก็บอีกไหม โอเค จัดการเลย ทำไงกด Z
The data flows are split.
Fire and activate C T O S box
There must be two C T O S boxes.
อ๋อต้องตามเส้นขาวๆไปหรือเปล่า อยู่ตรงไหน ไปถึงนู่นเลย ตามเส้นขาวๆไปดูฮะ ชิบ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 อ๋อ เจอแล้วฮะ ตรงนู้นครับ เราต้องไปตรงนู้นใช่ไหม ตรงนี้ก็ลิฟต์ให้มันลงมา เราจะได้ขึ้นไปครับผม ขึ้นเลย อ่า แล้วก็ให้มันขึ้นไปใหม่นะครับ ซี ที โอ เอส Box Activate ศูนย์ทับสอง ต้องมา activate ไอ้นั่นใช่ไหม หรือเปล่า เข้าใจถูกป่าวะ อ้าว ขึ้นมาก็ไม่มีอะไรนี่หว่า ไหนลองดูกล้องดิ นี่ เราไม่ต้องขึ้นมาเลยด้วยซ้ำ แม่ โอเค ต่อไป มีสองที่ อีกอันอยู่ข้างบนนู้นใช่ไหม ต้องหากล้อง นี่ครับตัวนี้ น่าจะได้ ได้ครับ เรียบร้อย ต่อไปแล้วก็ ไปจัดการแฮ็กนี่ เฮ้ย กดผิด ตรงนู้นสิ ต้องอยู่ใกล้ๆมั้ง โอเคครับ แฮ็กเลย ฟืบ อ่า ให้เล่นไอ้นี่อีกละ จัดไป ตรงนี้ อ่า ได้แล้ว แล้วปลดตรงนี้ ทำงี้แล้วก็งี้ นี่ได้ละ อ่า มีต่อครับผม อ่า คราวนี้เป็นสามมิติเลยฮะ เราต้องปลดไอ้นี่ให้ได้ก่อนนะครับ ฟึบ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 มั่วเลย อืม อย่างนี้ปลดได้แล้วก็ตรงนี้ต้องส่องไปทางนี้แน่นอนครับ ตรงนู้นก็ต้องให้ตูดมันชี้มาอันนี้อันหนึ่ง ทำงี้ได้ไหม นี่ งี้ได้ครับ เดี๋ยวอีกอันฮะ ต้องอย่างนี้แน่นอนนั่นไง โอเคเข้ามา
What the hell is this?
ถึงห้องแล้ว
Bellwether.
Investigate ให้สำรวจอพาร์ตเมนต์ครับ โห โคตรรกเลย ไม่เคยเก็บของเลย คาเมล่า มองได้นิดเดียวเอง เสียงอะไร อ๋อ Hack the phone
I knew you'd find me. You always were one for a mystery.
ฉันรู้ว่า แกเจอฉัน
How are you, Aiden?
Damien Brenks. The hell is he doing?
I hope you don't mind the games.
What the hell is he doing?
Wanted to see if you'd lost your edge. We need to talk.
เดเมียนนี่ คือเพื่อน
And, uh, you'll want to be quick.
เราใช่ไหม ตอนแรก สุด
Breaking in like you did tripped an alarm. This isn't what I had planned for us. But we're about to be interrupted. Come find me. I'll pick someplace nice.
Why would he harass my sister? We haven't spoken since the Merlaut.
ก็แดเมียน
Looks like there's a new target for all you hitters out there.
อุ้ยอะไรวะ
Drop what you're doing and get on it.
คืออะไรวะ เป็นกับดักของเราอ่ะ ใช่ มันเป็นกับดัก เราต้องหนีออกไปให้ได้นะฮะ ส่องกล้องกันเลย มีให้ระเบิดหลายอย่าง โดนแน่ๆสองคนนี้ ตูมตามเรียบร้อยสอง เก็บไปสอง เก็บไปหนึ่ง ไงต่อ ไงต่อ นี่ระเบิดไม่ถึง อุ้ย ก็ยังโดนนะครับ โดนสะเก็ดอะไรไม่รู้สักอย่าง อันนั้นก็เดินมาอีกนิด อีกนิด ตูม เรียบร้อย อันนี้ก็ระเบิดเลย หมดยังวะ หมดยัง หมดยัง เหลืออีกคนนึงเหรอ อีกคนนึง ชิวๆฮะ จัดเองก็ได้ ปืนพกก่อน เล็งหัว เสามันบัง เรียบร้อยครับ แล้วยังมีมาอีก เป็นเบือเลยครับ มากันเยอะมากครับ ไม่รู้จะอะไรกับเรานักหนานะฮะ ต้องเก็บ เก็บคนด้านซ้ายก่อนครับผม มี โอ้ย ใครยิง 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 อืม ใครยิงวะ ไอ้นั่นเหรอ แป๊บ ได้ จะเอา จะเอาใช่ จะเอาใช่ ได้เลย ได้เลย อืม ไม่ต้องขึ้นมา ไม่ต้องยิงกัน ไม่ต้อง เอาดิ เอาดิ ระเบิด ระเบิดเลย สอง หัวแตก หัวแตก เหลืออีก เหลืออีก หลายตัว หลายตัว อืม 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 ยิงไม่โดน เราต้องจัด sniper สักดอก อืม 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 อื้อ หัวเลย อีกคนอยู่ไหนครับ คนนั้นเปล่า ใช่ เขากำลังลุกลี้ลุกลน อื้อ อยู่นิ่งๆสิวะ ไอสัตว์ โอ้ อื้อ อืม หมดยัง หมดยัง เกลี้ยงครับ
All right, Damien. Let's talk.
Alright ก็คือเมื่อกี้ เดเมียนนัดเราไปเจอครับ บอกว่ามีสถานที่ที่หนึ่งที่จัดไว้ให้น่าจะเหมาะที่จะมาเจอกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเดเมียนนี่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ครับ เราก็ต้องไปสืบกันต่อไปนะฮะ เพราะว่าเมื่อกี้แปลไม่ค่อยจะทัน โอเค ก็เดเมียนเป็นเพื่อนเราที่แฮ็กด้วยกันตั้งแต่แรกสุดอะ ไอตอนแรกที่เปิดเกมมานะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่ตรงนู้นนะครับ ตรงภารกิจนะครับ ที่มันให้เราไปนะครับ สักครู่ครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็จะถึงแล้วนะฮะ อีกแค่นิดเดียวนะครับผม อ่า ตอนนี้มันไม่ให้ผมวิ่งละ มันให้ผมเดิน อ่า เจอแล้ว เดเมียน
Aren't you a clever boy? Drinks on me.
Damien.
Tell me you miss me.
พูดสิว่าคิดถึงฉัน
You had that punk call my sister. Why am I here, Damien?
ให้ฉันมาทำไม
You're always so grim, Aiden. My God. Don't you ever loosen up? I want my partner back.
ฉันต้องการ partner ฉันกลับมา
Me at the computer, you in the field doing the manly work.
ฉันนั่งที่คอมพิวเตอร์แล้วแก ก็
I'm here to help you.
อยู่ ใน
We both want the same things.
สนามรบ
Answers. Who attacked us? And I happen to know that you've hit a wall. Yeah, I figured. So, I come bearing glad tidings. The Merlaut.
The Merlaut.
Mm-hmm.
The Merlaut was your fuck-up.
Bullshit. You bailed on a perfectly good scheme. No one would have found out if you just stood by me.
Six-year-old girl. My niece died because you went too far.
Oh, you're adorable. Blaming your family problems on me? Damien crossed the line. He made the Batman angry. What about me?
What about you?
I'm not the only one suffering.
อ่าจะตีกันละ
They made me a cripple. They took everything from me.
มันทำให้ฉันขาหัก หรือเปล่า
But you see,
พิการ
that's what binds us together.
You got nothing I need.
แกไม่มีอะไรที่ฉันต้องการ
There was another hacker.
มันมีแฮกเกอร์อีกคนนึง
There was a second hacker.
เป็นแฮก เกอ
And I know how to find him.
ร์คนที่สอง และฉันรู้วิธีจะ
Well, that may be, Damien.
หาตัวเขา
But you can't do it on your own. You need me. Your big problem is, I don't need you.
Don't walk away. This is a lead.
ปัญหาใหญ่ของแกคือฉันไม่ต้องการแก
Thanks for the tip.
ขอบคุณสำหรับทิป ก็เมื่อกี้เดเมียนบอก ว่า
I used to look up to Damien. Taught me how to ferret out weak code and exploit it. And I taught him how to do the same without a computer. People can be more vulnerable than their systems. We were a strong team. After Lena, I was done with him. I didn't waste time thinking about him. And now he's creeping back in. I need to know what he's got on the Merlaut.
เอเดนบอกว่าเราต้องการที่จะรู้ว่าเดเมียนได้อะไรมาจากเมอร์ลอด อ่าจบไปหนึ่ง โอเค ก็เดเมียนมันอยากให้เรากลับไปร่วมมือกับมันอีกครั้งนะครับ เพื่ออะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ว่า เอเดนก็รู้ครับว่า เดเมียนมันต้องการเรา แล้วมันก็บอกเดเมียนว่า ปัญหาใหญ่ของนายคือฉันไม่ต้องการนาย ประมาณนี้นะฮะ อ่า แฮกมั่วเลย เงินเด้ง โอเคครับ อ้าว มีอาชญากรรมงั้นเราไปจัดกันสักหน่อยนะฮะ ก่อนจะจบ ไปกันเลย หารถแป๊บ สี่ร้อยเมตรครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเอเดนจะทำไงต่อไป รู้สึกเอเดนจะบอกว่าจะคอย ตามดูเดเมียนว่ามันจะ ทำอะไร เมื่อเดอะมอลล์นี่น่าจะเป็น สถานที่ที่ เราแฮกกันตอนแรกสุด แล้วเราก็หนีออกมา ก็เดเมียนก็เลยโดนไอ้นั่นมั้ง เจ้านายจัดการขาเลยเป็นอย่างนั้น นี่คือแบบ ผมคิดเองนะ จาก ที่
Gotta find this guy fast.
อ่านอ่าน
I don't want to spook him.
อ่า ถึงละ เอ้ย วิกติมอยู่นี่ เราต้องอย่าให้มันรู้ครับ ไปฮะ แอบครับ นี่ครับ victim เหยื่อฮะเหยื่อ แอบครับผม อันนี้เป็นคนที่จะทำลายครับ อ่า ใกล้ครับ ปีนแล้ว ปีนแล้ว intervene แล้ว intervene แล้ว
Hey, you
เราต้อง ตามจับครับผม ตามจับ ตามจับอย่าให้มันรอดครับ แม่ ระเบิดได้นะครับ แต่ว่า อุ้ย เราจะจับเป็นครับผม จับเป็นแล้วเราจะได้ค่าชื่อเสียงเพิ่มครับ ผมก็ไม่รู้ว่าค่าชื่อเสียงเอาไว้ทำอะไรนะฮะ ให้มันโทร โทรเรียก โทรเรียกกำลังเสริม อืม ไม่ทันหรอก เรียบร้อยครับ จบไปอย่างง่ายดาย นี่ได้ชื่อเสียงเพิ่มนะครับผม อ่า ตอนนี้เป็น Vigilant ก็มันคืออะไรก็ไม่รู้ ถ้าเกิดเต็มแล้วจะได้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็พยายามจะทำให้มันเต็มอยู่ แต่ก็เวลาขับรถก็ชอบไปชนคนตายครับ แล้วมันก็ลดครับ ก็เลยไม่เต็มสักทีนะฮะ โอเคครับ งั้นก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ part หน้าว่าเอเดนจะทำอะไรกันต่อนะฮะ ก็ใครชอบอย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ